สวัสดีครับ สวัสดีครับแม็กน้อย โอ้ โอ้ ใช่ไหมอ่ะ ใช่แหละแล้วกดทำไม แล้วกดโอ้โหกระตุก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  ไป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  หัวแตกเลย ฮะหัวแตกเลยคือคือยังไง ไป ไปต่อ ไปต่อ ไปไปต่อ โอ้โห เนี่ยหัวแตกของจริง ฟิมิลิติดนี่ หมดยังอ่ะ หมดแล้วเนี่ยดิอุ้ยไปเล่นร้านไอพี่แม็กว่า นี่ไม่ติดนี่พี่
รอเล่นร้านใหม่
นี่ใครไม่ติดนี่ใครไม่ติดนี่ใครหน่อย
เล่นไปเกิด
ร้านร้านมุนหอยใครเล่นอ่ะตี้พี่อยู่ร้านไหนนะ
เว้ยสวัสดีครับ
ที่มุนหอยร้าน ที่มุน
ขอบคุณของขวัญนะครับ
หอยบ้าน
ก็ ปลาบ้านสันไหม
สนใจฮะคืออะไร
ร้าน อี ที เอ็ม ให้นะ
บ้านปลามีใครบ้างวะสัน
บ้านลิศบ้านพี่บ้านลิศ
ไม่ใช่
ริมริมเล
บ้านปลา
สวัสดีคุณที่เข้ามาใหม่เลยครับ
โล
บ้านกูนี่หว่า
แกน ก๊อตพี่อูฟูพี่เอสแล้วก็พี่แล้วก็ป้า
ขอบคุณ
บนร้านสักอีสี่สิบวิก็ได้นะมามา
ขอบคุณ
โอเค
ริมเลครบยังอ่ะริมเลครบยังครับ
ไม่ทันแล้วครับ
น่าจะไม่ทัน
โอเคครับโอเคครับ
ร้านแดงร้านแดงร้านแดง
มีร้านไหนว่างให้ผมไปเติมไหม
ก็อตแคสนะ
บนร้านสักขาสี่
ไปหนึ่งครับไปหนึ่งไปหนึ่ง
หมูอิ่มโจ
ไปหนึ่ง ครบไหม
ขาดหนึ่ง
ใช่ครับจีดีครับจีดีครับ
บ้านสี่บ้านสี่
คุณภาพกำลังไป
ปิยะบาง วายพี่ชู
ไม่มีชุดนะปีนี้
อะไรนะพี่ติ๊ดตรงไหนนะของว่า
บอกว่าเข้าวอเข้าวอเล่นร้าน
ไกล
บอกไอ้พวกที่เล่นลูเข้าวอ
กดโจเอารถไปหลอดกัน
ปล่อยพวกที่เล่นลูเข้าวอเล่นร้าน
งั้นงั้นเดี๋ยวผมไปเติมร้านบนก็ได้ครับ
ร้านบนผมไปเติมแล้วผมเติมแล้ว
ไปแล้วโซนี่
เอ้ยโหลดูไว้โทรมาว่าวันศุกร์เล่นไหมเขาชวนเล่นรีเดียว
ตันตันชายเวทมนต์มาร้านแดง
วันศุกร์
ถามหนูแล้วล่ะ คือเขา
เอ้าครบแล้วนี่
โจไม่ใช่เหรอ โจไม่อยู่
ร้านบนครบแล้วนะร้านบนครบแล้ว
คอมเมนต์โจ้
เขาต้องการตัวโจก่อน
ไอเปียอยู่ปะเนี่ย
เซฟเซฟกูตกรถเซฟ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 
เปียน้องเปีย
มีร้านไหนคนไม่ครบอีกไหมครับ
ร้านไหนไม่ครบไหมพี่
เปีย
ร้านแดงเนี่ยมีใครบ้างวะพี่ฟู่อยู่ไหน
พี่อยู่ในวอล
ก็ร้านแดงมีใครมีเอสมีโลแกนมีใครบ้างวะ
ไม่รู้มาก่อนอ่ะมาให้หมด
น้ำหมุนหอยมีคนไป
มีโล แกน มีพี่ มีเอส มีพี่เล็ก มีก๊อต
ไอร้านสี่นะร้านบ้านแดงเอ้ยบ้านชมเอ้ยปั๊มชมพูนะ
ขาดกี่วะขาด
ปั๊ม
ขาดหนึ่งพี่ฟู่ขาดพี่ฟู่คนเดียว
ชมพูขาดนะ
ปั๊มชมพูตรงไหนหมุนหอยเหรอ
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
ผมไป ใครไปอ่ะใครจะไปเซฟเหรอเดี๋ยวใครไป
เดี๋ยวพี่ใครไปเดีย
โอเคโอเค
ไอเปียมันอยู่นี่เปียมันเล่นลูปอยู่นะ
นี่แล้วร้านเตเดียมเหรอพี่
เดียม
บ้านห้าปะ
ดิฟคืออะไรอ่ะ
บ้านใครอะ
ดิฟอ๋อดิฟเหรอ
เตเดียมบ้าน
ดิฟได้เหรอ
บ้านหนึ่ง
บ้านสอง
โอ้โอ้โอ้
ไม่ใช่บ้านบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านพี่ทอยอ่ะ
มีฝากมีแท็กมีเท่าไหร่นะครับ
หล่อมันไม่อยู่กัน
ขอบคุณครับมี
ใช่เซตบ้านนั้นไม่มีใครอยู่เลย
มี
ก็มีแค่ผมมาดิ
ที่ไหนอะที่ไหน
เนี่ยเซตนั้นสามคนน่ะไอเดลไอริสทอย
เนี่ยผมรวมกับ
ผมมาเตเดียมนะพี่สองคน
รวมกันก็ได้
สเตเดียมครบยังอะ ผมว่างผมว่างอยู่
สันชัยเวทมนต์อยู่ไหน
สองว่างสอง
ผมเดี๋ยวผมไปร้าน
สเตเดียมว่างสอง
ไปสเตเดียมเจสันไปหนึ่ง
ผมผมอยู่ตรงร้านแดงครับแต่เต็มแล้วใช่ไหม
ไม่เต็มไม่เต็มมากด
ปั๊มหมูหอยขาดหนึ่ง
เอ้า
ใครมา
เมื่อกี้มีคนมาไปไม่ใช่เหรอหมุนหอยอะ
เปียไม่เห็นมีใครมาเลยนะตัวสามคนอ่ะ
มาสเตเดียมแล้วไม่ทันแล้ว มันดิฟยังไงวะดิฟไม่เป็นอะเดี๋ยวก่อนกดร้านก่อนเลยไม่ทัน
สเตเดียมคันหนึ่งนะพี่
กดมาร้านแดงอ่ะ
บ้านร้านใกล้แล้วมีคน
หนูน่าจะต้องทำ
งงนะ
คิวอาร์หรือเปล่า
ร้านแดงมาร้านแดงไปกด
ใครจะมา
อะไรนะ
อยากได้สกิน
ร้านแดงมากด
หกร้อย
สันชัยเวทมนต์
กำลังไปวายไม่อยู่อ่ะวาย
อะไรนะครับพี่
พี่วายอยู่นี่ อยู่หน้าสเตเดียม
ละตรงนั้น
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ขาด กี่คนอะไม่ทันแล้วหรอ
นั่นจริง
ไม่ขาด
เวลาเรียก
บ้านนี้นะ
บอกแล้วเออ
มั่วบ้านกันจัดตอนเนี้ย
ก็มีบอก
เรียบร้อยเดินไม่ทันโดนโดนโดนพิสันนี่บ่นแล้วนะ <laughs> พี่วายอ่ะเอ้ยเลยร้านผิดนะเราอ่ะเราจะไปเล่นลูกพอดี
ไม่รู้ว่า
จริงว่าแต่เล่นลูกเดี๋ยวโดนบ่นเลยเนี่ย
น้ำมันดีกว่า
เติมน้ำมันเฉย
ขาดไปก็ได้
ไม่ไม่มันต้องจับมันต้องจับก่อนไง
skin ไม้อันละหกร้อยนี่มันเท่ไหมพี่พี่ว่าเท่ไหม
ไม่ไม่รู้อ่ะพี่วายพี่ลองซื้อมันดิผมผมผมมี skin อันนั้นอะ skin กาชา skin อันเนี้ยแต่ผมใส่ skin แล้วตีใครไม่ตายเลย
เดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีให้นะ
ส่งเลขบัญชี ส่งมาทำไม
เอ้า
เอา <laughs> เลขบัญชีให้ผมทำไม
เจอใครอะเซฟ
รอรอจับอยู่มั้งเฮ้ย
อันนี้จับได้ปะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจับให้
ขอบคุณครับพี่ปอยขอบคุณครับขอบคุณของขวัญครับ
สีแดงข้างในก็ได้
มันคืออะไรอ่ะ game controller คืออะไรอ่ะหนูไม่เคยเห็นเลย
สีกลมนะจะสีกลมนะ
โอเค
ปิดปิดก่อนเจอใครนะ
เรียกพอเราเรียกพอ
เจอใครนะครับ
กลมครับสีกลม
สีกลม
ที่เขากำลังวิ่งมาเลย
อ๋อเขาไม่โอเค
ก็ชุบนะ
สีกลม โอ้โหโดนเซฟตี จะดูอยู่ โดนเซฟตี เซฟมาคนเดียวหมดเลย นั่นจริงคนน่าจะวันนี้น่าจะมายี่สิบสี่เลยมั้งวันนี้เหมือนจะขาดพี่อีวานคนเดียวเนาะหรือเปล่า โอ้เมื่อกี้เปิดไฟไม่ดีทำอะไรเอาไหมเอาไหมเมื่อกี้ไม่ดีเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่อันนี้อยู่ใต้เนินเขา
เลย
เขาใส่สูตรหมดแล้วอะ
อะไรกัน
ใช่ครับ
ไปต่อไหม
ทำไมต้องแยกกับ
เมาขนมนี่มันอร่อยจริงๆ กินจะอ้วนหมดแล้วพี่ได้นะครับ
มันไปจำใหม่ให้
แม่พี่ได้ตัวอย่างบอก
จะดูไว้
อ่ะไปมึงวิ่งไปดิไป
ต้องเสียเต็ม
ปล่อยกูปล่อย
เต็ม
ขอบคุณครับ
มึงบอกให้ปล่อยอ่ะ
ไม่หนุ่มกระตุกจัง
สนองให้มันหน่อยอ่ะมันเสนอมึงสนองให้มันหน่อยดิ
เจอใครอ่ะ
หลับกูว่าละไอ้เหี้ย
อันนี้น่าจะได้นะ
เจอแบทมันนี่
ชอบเว้ยชอบแบบ
แยกเหรอ
คนเดียวเนี่ยพี่ คนเดียว
อิ่ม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 
เอ้ยชนเลยชนเอาเลย
อ้าวเขาคนเดียวนี่หว่า
อะไรกระตุกบอกหนูนะ
เออมาอะไรก็เชื่อเลยเชื่อ
พี่เล็กยื้อก่อนนะเอาชิปหายแล้วพี่
โอ้ เรียนเยอะเหมือนกันเนี่ย
พี่เจสันพี่เจสัน
ว่าไงครับ
ถ้าถ้าผมมาไม่ทันยีเธอแทงผมไปนะครับไปเข้าน้ำ
ก็รีบไปสิครับ โอ้ย
อ่ะแล้วสรุปใครคืออีกคนนึงใครคือซันนี่
เอ้ยถามถามคนอื่นเลยอย่ามา
จะถามจังเลยโทษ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 
เก็บเดียวคุยกับบูธก่อน ขอบคุณนะครับมีปอย
ตอบอีสงสัยไม่รอ
ขอบคุณขอขอบคุณของขวัญครับ
นั่นแหละ ตามนั้น
แต่ความรู้สึกว่ะพี่เอส
นั่นแหละ ตามนั้น
แล้วพี่ทำอะไรครับพี่เล็กเมื่อกี้
ตามนั้น
เสียความรู้สึกว่ะเอาจริงนะเสียความรู้สึกจริง
บอกแล้วตามนั้นไอ้เหี้ยตัวมึงไงเอสมึงตายกี่รอบตื่นขึ้น
โยนจัดเลย
ตามหาใครอะ
คือพี่เสียความรู้สึกว่ะ
บอกแล้วมึงอย่ามั่นใจ
ไม่ไม่คือพี่ซันอะรู้จักอยู่แต่ว่าอีซันนี่อีกคนนึงคือเข้ามาใหม่เหรอ
ตอนนี้คนหนึ่งเข้ามาใหม่คือ
มันมีตอนแรกมันมีซันนี่ซันนี่หนึ่งซันชายหนึ่ง
แล้วตอนนี้มีสองซันชาย
ใช่ตอนนี้มีสองซันชายแล้วคืออยากรู้ว่าซันชายมีคนใคร
สันชายมี
ซันชายเวทมนต์พี่เวทมนต์
ไม่อีกสันชายคือสันชุย
จริงนะวันเนี้ยงอมละ
ซันเซลได้ไหมซันซิลได้ปะ
ซันเตล
ซันซิลได้ปะ
แล้วพี่พูดได้
ซันซิลเหรอ
คำเว้ย
งอมอะ
ผมสวย
สันไล
ซันไร ซันไบค์ป่ะ
ใช่ปะ
ไม่ฟังใครห้ามอะไรไม่ฟัง
เหม่อถึงตีหนึ่งอะ
หล่อเท่ขนาดนี้สเปซ
ฟังใครห้ามอะไรไม่ฟัง
ใครนะ
พี่หัวฟ้าเนี่ยเขาบอกเขาหล่อที่สุด
เดลเหรอ เดล
เดลเหรออันนี้เดลเหรอ
ใช่เดล
เดลรู้จักอยู่เดลที่แบบว่าลื่นลื่นน้ำแข็งนั่งพระเพียบปะ
ฮะ เล่นน้ำแข็งหน้าประเภทคืออะไรอ่ะ
บ้านมึงอ่ะ
เล่นน้ำแข็งหน้าประเภทคืออะไรวะเดล
ไอ้ที่นี่กวนตีนกูแล้ว
เดลที่นั่งพระเพียบปะ
เอาเอาโอ้พี่เนยเอ้ยพี่โฟ
มันต้องเรียกพี่เนยอ่ะไอเดียวกลับมาแล้วเหรอเดียว
ใช่ได้เดลวันละพี่
ดูดิคือคือเรียกพี่เนยเลยดิ
พี่โฟพี่มาดู
แล้วโดนเซลอะโดนเซลเนี่ย
พี่มาดูเมียไอเกอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกเก้านาทีไอ้นี่นะอีเทอร์เช็คของด้วย
น้องน้องจะชวนคุยไม่หยุดอะดิน้องทำอะไรอยู่อะ
ยืนอยู่แลนด์เนี่ยพี่
ใช่เดียวที่นั่งพับเพียบไหมอะไรมันไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
นึกว่าเพียบพิงตู้เย็นแต่ได้บอกว่าผมชอบนั่งท่านี้อ่ะ
มึงก็กู
แลนเหรอ
เหี้ยหลายรอบแล้วมึงอ่ะเป็นไงทะเลาะ
เสียความรู้สึกจาก
งอน
การเล่นร้านเมื่อกี้อยู่อะ
ไปเดินเดินไปเซเว่นกับมัน
ไงไง
เดล
เสียความรู้สึกว่ะเอสเอาจริงนะ
เป็นเรื่อง
เยอะไหม
แล้วบอกว่ากินโอชิล่ะ
จะแทงบังยังไงเนี่ยบังบังนั่งทางเงี้ย
เอ้ยเซฟเซฟเดว
ไอเดว
ง่วงว่ะ
เอ้ย
กลับมาแล้วคนอื่นกลับมายัง
พี่ทอยพี่ทอยไปส่งพี่เบสเด็ก
เดลมันชื่ออะไรนะเพอมันชื่ออะไรนะเนทปะ
ขึ้นมา
เดี๋ยวสานไงพี่อเล็กโหเล่นด้วยกันทั้งวัน
เจสันวอฮีน้องไป
โอ้โหเล่นด้วยกันทั้งวัน
เดล
อะไรนะพี่
ชื่อ
พี่อเล็กพาไปไหนแล้วเนี่ย
ทอยไปไหนนะ
ไปส่งพี่เบส
ไปส่งที่ไหนอะ
แล้วดิอ่ะ
พี่ฤทธิ์ไม่รู้อ่ะผมเอาข้าวเอา
จะบอกว่า
ตุกกระตุก
จัดมันไม่มันไม่ยอมซ้อมกับเรา มันไม่ตอบแชทอิ่มมัน
โอ้โอ้
แล้วนะ
เจ็บใจจัดมันไม่ยอมซ้อมกับเรา
แล้วคือไม่ตอบแชทเลย
คือนัดซ้อมไว้ตั้งแต่ก่อนวันที่จะเล่นลีดแล้วถึงวันที่จะเล่นเมื่อวานมันชนะเราแล้วแล้วมันไม่ตอบแชทอิ่มอีกเลย
ได้มีลี่อีกหรือเปล่า
ทักตอนหนึ่งทุ่มครึ่งตอนที่คนบอกให้ทัก
เกลียดนะทำไมคือ cancel ทำไมไม่บอกอ่ะ
ไม่เป็นไร
มันคือแบบคาใจแบบนี้เลยเหรอแต่มึงก็น่าเกลียดเกินไปหรือเปล่า
ชนะตรงไหนชนะเฮียอะไรไม่กลัวมาเลย
เข้าใจใช่ไหม
คือจะไม่เล่นก็แค่ cancel ไงก็ไม่ได้เอออันนี้คือ
เห็นเห็นเขาอยู่ในประเทศอะ
อยู่อยู่คนเล่นลูปอยู่เนี่ย
อยู่แล้วแหละมันไม่มีทาง
มาละ
ไอ้นี่มึงไอ้นี่อะไรดิเจ็บใจจัดเขาไม่ตอบเราที่เรานัดซ้อมกับเขาตั้งแต่เช้าไม่ตอบเลย
เราก็ไม่ตอบด้วย
เฮียเออ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ใช่เฮียแพ้เขาไม่เล่นด้วยอีกเลย
กลัวเดี๋ย
อันนี้มองระบุเลยหรือเปล่าไม่ซ้อมแล้ว
โอ้โหโดนตีหน้าหลังล้มสวัสดีครับพี่ออยสวัสดีครับ <coughs> ทำไมแชทหนุ่มมันไม่ขึ้นอ่ะแชทหนุ่มมันเด้งช้าจังนะตั้ง delay เหรอหนูก็ไม่ได้ตั้ง delay นะทำไมมันขึ้นทีหลังอ่ะ
ขอโทษครับ
เฮ้ยอุ้มแบบนี้โอ้ยเมาส์หลอนเมาส์หลอนเมาส์หลอนเออฮะเมาส์หลอนอ่ะแป๊บนึงนะนะเอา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 เมาส์โทษนะเมื่อกี้เมาส์หลอนโอ้ยมันพูดไม่ได้นี่หว่าอะไรของหนูเนี่ยเออหนูแบบเซฟไม่เล่นพี่จุ๊บก็ได้ไม่เล่นไม่เล่นใช่ไหมเดี๋ยวลุกขึ้นมาหนูโดนหนูโดนดุแน่เลยมีคนมาเติมเพิ่มนะ
จบไหมพี่ข้างล่างอ่ะ
แก๊งอะไรอ่ะ
พี่เล็กเรานี่คอมโบกันจัดเลยว่ะพี่เล็ก
ประชาชนมาเติมนะพี่ เจอเจอเจอ
เดี๋ยว
ฮัลโหลเหม่อเหม่อเหม่อตรงอีเตอร์กันไหม
ได้ครับได้
ไปอีเทอร์อีเทอร์
เออเหม่อตรงอีเตอร์ดีกว่าไปโอ้โอ้โอ้ไปบังก็ได้มา
นี่ผมกดผิด
โอ้โห ไม่คิดภาพภาพในหัวไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนั้น สงสัยคิดน้อยไปอย่างนี้สไลด์เลยก็ดี เดี๋ยวอุ้มศพตรงนี้มันจะถึงอีเทอร์อีกห้าที อันนี้คือแก๊งอันนี้คือแก๊งหลอนหรือประชาชนอ่ะ อ๋อพี่แม็กตาย ให้เดี๋ยว เอ้า ใครเลือกถังขยะเนี่ย
ยิงมาพี่เล็ก
เฮ้ย พี่แม็กตกแมป เมื่อกี้อุ้มพี่แม็กก็ตกแมป
เฮ้ยอีเทอร์นะ
ล้มก็เจ็บ ลุกก็เจ็บ โอ้โห จบแล้วพี่แม็กไปเกินไหนวะน่ะ ฮะ ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรงหรอ เฮ้ยขอบคุณของขวัญ จากมี เฟอร์พีเฟอร์พีพีครับ เมื่อกี้หนูอุ้มพี่แม็กตก map ไปอ่ะ อืม อืมอืมอร่อย ชอบมันไข่มุกของเด็กอ้วน แซ่บของเรียน ไม่บอกน้ำหมดแล้วอ่ะ พี่เล็กมันอยู่เมื่อกี้ให้อยู่ อ่ะมาทำอีเทอร์เดี๋ยว
คือว่าเราจะกลับเริ่มต้นใหม่
โอ้โหโรเจอร์มา
เอ้า เฮ้ยไปเกิดกันหมดแล้ว
ไม่รู้อ่ะ ก็คงต้องให้เวลาตอบนะ
เอ้ยกินแซ่บแล้ว แค่น้ำไข่มุกนี่มันสวรรค์ของคน ของเด็กอ้วนจริงๆ แล้วสีน้ำเงินนะ
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
ฮัลโหลเดลอยู่ไหนเดล
อยู่
รอมีเตอร์กันได้แล้วนะ
ไปกันหมดแล้วเหรอ
ครับมี
เออไอเล็ก
กดเมาส์รู้มั้ง
ไม่เจสันอยู่ไหนอะ
ยังอยู่ในรูปอยู่เลย โอเค พี่อยู่ไหนกันอะอีเทอร์ใช่ไหมโอ้กระตุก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 ค้างกระตุก